ในมันปันเพลือเห็นไม่คุ้มกำเนิดจะมั่ง เมียเราก็ไม่คุ้ม แล้วมึงมาเห็นมั่งไหมแต่เขาเขียนไว้กลางดนหญิงก็ได้ชายก็ดีเมแก้สอง กูนี่เอาตามไปกลางดนหวาแล้วแต่ตอนเด็กก็ป้าไปอันมาปักว่าโลกูก้าวแล้ว แต่กูเอาเพื่อท่านแล้วอะแทง เลยเห็นไหมเมียจีดยาคุมก็ไม่จีดยาคุมชายหน้าก็ขึ้นกว่า ผมก็แตกปลาย เล็บก็แตกตอก ก็กินยาคุมก็ไม่กลืน ซอยยาคุมก็กลืนไม่ลง กลืนไม่ลงกลืนไม่ลง แล้วมันอยากไรกลืนยาคุม เอาน้ำใส่ปากแล้วหาปากให้กว้างบัดนี้ แล้วเอายาคุมใส่ลงไปแล้วกลืนคลอกลงไปนี่ เหยียดแม่มยาคุมก็กลืนไม่ลงมันเนี่ยแม่กูกลืนคลอก กูให้กลืนลงไปดังคลอกเลยไม่ใช่กลืนคลอก เห็นมึงว่ากลืนคลอก เวนี้ตายกันเต่งจัด มึงก็จัดเมื่อนะกูให้พ่อตามึงแล้วกูเกลียดขี้ออกขี้ตายแต่ว่ามึงเจือตั้งเป็นแต่จะกูออกไอ้ร้อย แต่จะกูแรงไรว่าเจือเป็นเหรอ วันนี้จะมาว่ากูขี้ออก เจือเรื่องเป้กับเราเหรอ รองนะกูรองออกกระเจืออ๋อ โอ้ยเบาอย่าขึ้นเล่บนตู้เดี๋ยวไอ้พลัดลบ ลงลงไอ้น้องลงลงนี่อ่ะหัวกูมั่งเลยอ้อ เหยียดแม่มลุดลบ ว่ายนั่นขึ้นดอกตายโอ้ง จะออกเป็นแต่มึงกันแล้ว สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับโอ้ก็ไอ้เจ๋งเจียงโอ้ไม่รู้ก็ไอ้ไม้หน่อยหนังไอ้ดีเดี๋ยว พอในขณะที่สนทนา ทั้งสองขาวปาตี สวัสดีครับพี่ฮัลโหล Where you come from? โอ้ ในขณะสนทนากล่าวปาตี ขณะนี้องค์ชาย ได้ลัดมาสายดงยาย กินซองปีสนทนามาจากใครอยากเข้าไปตามดู เพราะผมนี่อยากรู้ความ สวัสดีครับพี่ Hello Where you come from? Where you come from? ผมฟังไม่เข้าใจหรอกพี่คำพูดของพี่ You cannot speak English. ไม่ใช่แต่แทง you know. Yes. Where you come from? ผมฟังไม่เข้าใจหรอกครับ You speak English. ผมพูดภาษาอย่างพี่ไม่เป็น You cannot speak English ไม่ใช่แต่แทง you know. Yes. You speak Thai. ผมฟังไม่เข้าใจ You cannot speak English ไม่ใช่แต่แทง you know. Yes ma'am. อ้าว ใช่ แล้วตามตั้งในแล้ว ไอ้ไรแต่มึงพูดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีตัวไป มึงตามมาเลยถึงภาษาอังกฤษตามกูมาเลย สวัสดีตัวไปฮัลโหล ควาย buffalo หน้าต่าง window ดนตรี shadow รถคุดคูแมคโครอ๋อ กูได้เพลงนี่ถึงภาษาอังกฤษตามมาได้ ถ้าสมมติว่า ขับรถสมมติว่า ฟุตบอลโลก Football of the world ว่า เด็กยิ่งเกิน ฟุตบอลโลก Football of the world เด็กยิ่งเกิน กลับรถ return กลับบ้านลบเริน แม่นแล้วกลับบ้านลบเรินนั่น คุณตอบได้เป็น ถ้าสมมติว่าเป็น ตามเลยตามเลย ดวงอาทิตย์ sun วิ่ง run แม่ชี nun เลขหนึ่ง one หมากครัน โอ้หมากครัน ใช่ได้ปะที คุณตอบได้เป็นและถ้าสมมติว่าผู้ชาย man ปัดลมแควนมือ hand ชัดเลยคราน land hand กูถือว่าเป็นอาหารที่กูชอบ ใช่เป็นอาหารที่ตกลัก ชัดเลยคราน แต่ตกลักเรือเนี่ยมึงแร่เวลาแข็งเวลักทุกที ไอ้คำว่าตกลักคือไม่ถึงว่าตกลักอนามัยอันนี้กูลักปนอนามัยไปลาวไปได้ลักโรงเรียนนู้นอ้าว คอยแรงหลายเด้อป้าบ้าน ฮัลโหล กูแรงได้เป็นเนี่ยถึงจีนก็กูแรงได้ ภาษาจีน ภาษาจีนสมมติว่ากินข้าวขาวกินเนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวเขียวก๋วยติน กินเมเคเมน กิน ยำปลาหมึกคึกยำปลาเมน ยำห้อยแกงแยงงอยแล้วกำ ยำปูยูปั๊ม ยำเนื้อเยื่อนำยำไก่เป็ด จีนไม่กินยำไข่เป็ด ใช่เจ้งว่าถ้าพอกินยำไข่เป็ดพุ่งขึ้นเรื่องว่า แข็งเป็นของเขาแล้วกูแพ้ได้เป็น สมมติว่า นราธิวาสนราธิวา สุราษฎร์ธานีสุริธานาถ พังงาป้างังภูเก็ตเป็ดคู ปัตตลุงปุงตะลัด ชัง <laughs> กูว่าแล้วไอ้แกงปนน้อยชังเฉยๆก็ไม่ได้อ๋อชังเฉยๆกันชังเฉยๆกันเฉยจังๆอ๋อ แหม โยเตโก้ไป Hello where you come from? Can you speak English? I speak English little. You stay here? Yes. You stay here? ต่อยไปเลยไม่ต้องงั้นแหละผีเลี้ยงไหม You stay here? แรงกายเตงโดโอ้ แล้วแรงกายเตงโดพลื้อลาว ไอ้ด้วยได้แก่เตยเตยยก พี่พูดภาษาไทยได้ใช่ไหมได้ครับโอ้ ไปหน้าหนึ่งลาว พี่ชื่ออะไรเลยครับ หนูน้อยครับ อายุเท่าไหร่เหรอพี่60ครับ60พอดีเลยครับไม่ถ้าคนกันเองยังลดให้ได้อีกฮะอ๋อ เตียดผมมันเจอก้าวแต่ไหนด้วยนะ อาชีพทำอะไรเลยครับ อะไรของ อาชีพทำอะไรอ๋ออาชีพตายแล้วครับเหลือแต่อาเชิญครับ ก็ตามบ้านที่ทำมานานเลยอ๋อทำนาครับ ทำนาครับ เป็นยังไงบ้างผลผลิตการทำนา <laughs> เป็นรวงครับโอ้ คือผมถามว่าที่บ้านนี้พี่ที่บ้านพี่มีนาเหรอ ตอนนี้ตุลาแล้วครับ ตุลาแล้วเพลอแล้วมันตามมาแต่บ้านไม่น่า ประมาณกูเดือนพร้อมเงินกับบ้านเผือน ก็ตามมาแต่บ้านมึงยังหน้าอ๋อยังครับ ที่บ้านทำนาครับ ผลผลิตเป็นยังไงนะ เป็นรวง คือผมถามว่าได้มากหรือได้น้อยอ๋อได้ไม่มากครับ ปีที่แล้วน้ำท่วมแล้วข้าวสวรรคตหมดเลย ข้าวสวรรคตไอ้คำว่าสวรรคตนั้นก็ไว้ใจกับเจ้ากับนาย แล้วข้าวมึงเจ้า แล้วกูโปลกเนี่ยวแล้วกูได้สักทุ่มหนึ่งอ่ะ ไม่เหลืองไอ้เปรตนี่ แล้วน้องเป็นก้อยครับ ผมชื่อเทพนุรัตน์ครับ เป็นนักศึกษาตกงานเดินทางมาจากนครอโยธยา อ๋อไอ้จังมาใจต้องการที่จะหางานทำแม่เอ้ยแม่น้องเอ้ยมาหางานทำบ้านเรา เราก็เวอจนปัจจัยกินอยู่อันปัจจัยกำรวยเลยนุ้ยปัจจัยแข็งเนี่ยเอา ไอ้ชวนนำจุบนำเปลกันจุ่มกับใจ กำดีเลยถ้าใจเล่มดีอันนี้ใจเกือกดิออก ไปทำเปลือแล้ว แล้วบ้านพี่อยู่ไหนเหรอ บ้านผมก็โยไกลไปแต่นี้ครับแต่จังน้องอีมาหางานทำใช่ครับแต่นี้เปล่าน้องเออกันอีมาหางาน เตรียมตัวตกงานว่าจะน้องไม่มีตังค์ไหมน้องต้องคิดจะกันว่ากันจะมาหางานทำแต่นี้ นะน้องมาพิษแล้ว แต่เขาเล่นในเมื่อน้องเนี่ยทำไปกัน ไปกันหัวมึงจอบ พอดีกูเตี้ยงกับแม่เดี๋ยวกูไม่รอบแล้วแกบ้าน กูไปกับเบานี่ว่า พี่อยากไปด้วยไหมอยากไปครับแล้วคนหลังนั้นชื่ออะไร ชื่อเทงครับ ชื่อเทงครับ พี่อยากไปทำงานกับผมไหม ปันนี้ถ้าน้องต่อเดี๋ยวใจเราคุยทำความรู้จักกันให้มากแต่นี้เลย แต่การคุยนี้เดินคุยครับไปแต่บ้านผีต่อเดียว พี่จะพาหัวครับไปลำแต่บ้านเดี๋ยวก่อน เพราะตอนนี้หัวอยู่กลางตอง ครับไปได้ถึงกันนั้น ไปทางบ้านมึงต่อเดี๋ยวใจเอาต่อไม้กูไปกันอ้าว แต่ปอกตอมตำรวจพบใบหนึ่ง500อัน ดีแล้วกูพ้นแต่ไม่ให้เขาเจออ้าว ไม่ใช่เขาเจอแล้วก็จับผมไม่รู้ ไปได้นั้น ไปน้องไปทางบ้านผีครับ กันไปมึงอย่าเจอไอ้น้องเออไอ้เทงนั้น ไอ้เทงนั้นไม่ใช่ขอบได้ ฮันเหรอครับแต่อุบาทคีเนี่ยไอ้ตายโองพี่เท่งคนนั้นไม่ใช่ขอบได้ เวลายาทูบมันเราดูได้เวลายาทูบเราทูบไม่ได้ มันก็ทูบไม่ได้หรอกอุบาทไม่กันแล้ว ใช่ไอ้เปรตเทงน้องอย่าเชื่อมน้องก็นะครับใจเชื่อมน้องจะด้อยจังไง ไอ้ยาตัวนี้ไม่ทำแต่ปัญหาก็ง สูบยาอย่างมั้งไอ้น้องในเปล่าไม่มีครับ <laughs> ปอบเครือโขงรองเท้าผม ยังเอาเลย ก็ผมใช้อยู่เดี๋ยวเอ็นเหยียบยังอ้าว รองเท้าไม่เหยียบแล้วจะสวมยังไงโอ้ยนุ่มมวกแต่ใจว่า พอนำซองในเดินทางไป ปีหน้าเปิดเสียงดวง นำซ่องได้เดินทางไปเปิดเสียงดวง จะไม่ห่วงในชีวิต ตอนนี้คิดมุ่งมา ไม่ยอมบอกความจริงว่าเรานี้เป็นควาใจจะตั้งนิยาย และยกนิยาย เพื่อเมียใจกับแควนแควน จะตั้งนิยายและยกนิยาย เพื่อเมียใจกับแควนแควน ที่นี่ก็เรียกกันว่านครโพประสาน ที่นครโพประสานแห่งนี้ก็มีองค์ราชาเทพประสิทธิ์ พร้อมด้วยพระนางเจ้าเจติมาเป็นผู้บริหารบ้านเมืองแห่งนี้ ทั้งสองพระองค์ได้มีพระธิดาผู้หนึ่ง ซึ่งมีพระนามว่าฟ้าหญิงศรีสุดา เช้าวันนี้พระองค์รับสั่งให้ฟ้าหญิงศรีสุดา เข้ามาเฝ้าณสถานที่แห่งนี้ พร้อมด้วยผู้ใหญ่ผลผู้ติดตามฟ้าหญิง พระองค์จะมีพระกระแสรับสั่งอะไรต่อไปกับคนทั้งสองท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาสิครับ มาโลกมุนวนคนมุนไว้หน่อยหน้าในชีวิต จะให้ควันจิตเธอมีคู่ เสน่หา ได้ผู้ชายมาติดต่อก็ลูกยารวมแล้วก้าวประปารา ที่จงสารมาบุรีแต่การปลูกเรือนต้องพอใจ หน่วยหน้าในคนรัก แต่การปลูกเราต้องพอใจหน่วยหน้าในคนรัก เพื่อยึดหลักเป็นคู่ชีวิต ของแม่ยอดกิตติ แต่ตอนนี้ที่ดาสาวเจ้าตานีเธอไม่มีความต้องการ ด้านคู่ครอง ลูกเสรุดา ก็นับตั้งแต่เธอโตเป็นสาวเนี่ยนะ พอรู้สึกว่ารำคาญกับพวกที่มาสู่ขอตัวเธอ โดยเฉพาะจดหมายที่ราชสารที่ส่งมา ไอเราจะไม่รับงานดู ก็กลัวว่าจะเป็นจดหมายที่ส่งมาด้วย เหตุผลอื่น แต่เมื่อเปิดดูแล้วหลายร้อยฉบับ มันก็เหตุผลเดียวกันคือสู่ขอตัวเธอไปเป็นเจ้าสาวของเขา ทีนี้เธออย่าลืมว่าการที่เขาสู่ขอตัวเธอไปเป็นเจ้าสาวแล้วเธอปฏิเสธนั้น มันเป็นเรื่องที่อับอายขายหน้าของผู้ชายเหล่านั้น ทีนี้พ่อคิดว่าการที่ผู้ชายเหล่านั้นก็ขายหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็อาจจะยกกำลังมาตีบ้านเมืองเราก็ได้เพื่อเป็นการล้างอาย เหตุผลก็เพราะเขาเกิดความเจ็บใจ อยากที่จะมีเธอเป็นเมียแต่เธอปฏิเสธ เปกัสเสด็จพ่อ ทีนี้แม่ก็จำเป็นที่จะต้องหาหนทางในการแก้ไขปัญหานี้สิลูก หมายความว่าก็หมายความว่า พ่อจะให้เธอเนี่ยนะ มีคู่ครองเป็นขวังเป็นขวาสักที แต่ลูกยังไม่ชอบผู้ชายหนึ่งคนหนึ่งคนใดเลยเปกัสเสด็จพ่อ เธอไม่ชอบผู้ชายคนหนึ่งคนใด แต่พ่อก็มีวิธีการที่จะให้เธอมีคู่เสด็จพ่อจะทำยังไงได้เปคะ ก็มีสิ่งนี้ที่ลูกนี่ไง อ๋อ มันเป็นพวงมาลัยใช่ เธองานดูที่ลูก พวงมาลัยพวงนี้เป็นของฟ้าหญิงศรีสุดาแห่งนครโพประสาน ถ้าใครได้พวงมาลัยพวงนี้แล้ว คนนั้นจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิงอ๋อ จะได้ พ่อจะให้เธอเสี่ยงพวงมาลัยพวงนี้ขึ้นบนฟ้า ตั้งจิตอธิษฐานว่าใครได้พวงมาลัยพวงนี้แล้วคนนั้น คือเนื้อคู่ของเธอ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ชักนำพวงมาลัยพวงนี้ไปสู่ชายหนุ่มที่ดี เปกัสเสด็จพ่อเอาเถอะ ในเมื่อเธอพร้อมในครั้งนี้ เธอก็จัดการสิลูก อธิษฐานแล้วก็เสี่ยงพวงมาลัยได้เพคะใช่สิลูกทีนี้เธอหมดหน้าที่แล้วเธอกลับไปพักผ่อนนะลูกนะเพคะเสด็จแม่ตุลาเพคะเสด็จพ่อตามสบายลูก ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของนายพูน ที่จะต้องเดินทางติดตามพวงมาลัยพวงนั้นพระเจ้าค่ะ ข้ากระหม่อมนายพูนหรือผู้ใหญ่พูนกราบถวายบังคมมาจากกระหม่อมพ่อที่เคารพ บัดนี้กราบกระหม่อมผู้ใหญ่พูนก็ได้ข้ามาความม่อมพ่อตามมากระแสรับสั่งแล้วพระเจ้าค่ะ เป็นไงบ้างนายพูน ตอนนี้การพัฒนาหมู่บ้านการพัฒนาหมู่บ้านก็รู้สึกว่า ยังด้อยพัฒนาพอสมควรไปเจ้าค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างด้านตาด้นงนต่าง มันไม่ขอที่จะสะดวกสักเท่าใดให้ตาด้นที่ ไม่ได้ราดยางหมอต้อยในเมื่อยามหน้าแรงมันเป็นกุ้นไปเจ้าค่ะ หน้าแรงเป็นอะไรนะเป็นตุ้นไปเจ้าค่ะ เป็นอะไรนะนายพูนหน้าแรงเป็นตุนไปเจ้าค่ะ ยามหน้าขนเป็นเตือก เป็นเตือกยังไงมันแปลดแปลดไปเจ้าค่ะ และที่นี้เป็นยังไงประชาชนมีความเดือดร้อนพระเจ้าค่ะ รถลังกันพอขี่ไปแล้วราดพระเจ้าค่ะ ราดยังไงเอาล้อหลังไปก่อนล้อหน้า แล้วทำไมล้อหน้ามันไม่ทำงานพระเจ้าค่ะ ทำไมเหรอเตือกทรงพระจกในพระราชบังโคลนพระเจ้าค่ะเอา และทีนี้นายพูนบอกชาวบ้านว่ายังไง เกล้ากระหม่อมก็บอกชาวบ้านว่าเกล้ากระหม่อมต้องการที่จะ พัฒนาและแต่งบประมาณมันหมดไปแล้ว แต่เกล้ากระหม่อมก็พยายามที่จะจับคนที่ทำให้หมดงบประมาณลอยไปกับกระทงได้แล้ว ใครนายพูนพลเอกชวลิตเอา คนนี้ลอยกวัดกรอว่ากรอเดียวไว้กรอไรออกไปกรอเดียวไว้กรอไรออกไปพี่โพไปโพพี่ใจไปใจพี่จำนำประเทศไทยให้ไปตายไหนก็ไปเอา แต่ก็ยังอยู่คนไปเจ้ากันแต่เกล้ากระหม่อมลืมลอยไป ใครนายพูนคนยิ่งเบิ้ลวี่ไปเจ้ากัน ใครเมียพลเอกชวลิต เขาชื่อปันเครือกันปันเครือกันได้และเบิ้ลวี่เอา ไปนายพูนเดินทางไปติดตามพวงมาลัยพวงนี้ พร้อมกันนั้นนายพลก็ถ่ายภาพผู้ที่ได้รับพวงมาลัยพวงนี้มาเสนอต่อเราพระเจ้าค่ะ การที่เราได้ถ่ายภาพมันนั้นก็เพราะต้องการที่จะ ให้ลูกของเราได้เนื้อคู่ที่แท้จริง เพราะถ้าพวงมาลัยพวงนี้มันมีค่าเช่นนั้นแน่นอนที่สุด ชายหนุ่มบางคนก็อาจจะตัดสินใจสั้นๆเอาพวงมาลัยพวงนั้นไปขายให้กับชายคนหนึ่งคนใดที่เขาร่ำรวย ในเมื่อการกระทำเช่นนั้นเกิดขึ้นลูกของเราก็ไม่สามารถที่จะได้เนื้อคู่ที่แท้จริงได้พระเจ้าค่ะ ถ้ากันนั้นกล่าวกระหม่อมกราบถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะโชคดีนายผลพระเจ้าค่ะ เมื่อทรงพระองค์รับสั่งเสร็จเสด็จประทับ พุลคำนับและปากาย บัดนี้ไม่แล้วเลย มางอโกดโกศนาตัวราชัยเลตังกาไต ปูนาย เมื่อตอนปากายโกศนา โอตังกาไตปูนาย เมื่อปากายโฆษณา ที่นี่เขาเรียกกันว่าวัดทุ่งนารี ในวัดก็มีท่านอาจารย์ปัตติยะเป็นเจ้าอาวาส สานุศิษย์ก็มีนามว่า ทิพย์อุบล พร้อมกันนั้นก็มีนายพูนแก้วและนายเปียก เช้าวันนี้ท่านอาจารย์เรียกสานุศิษย์ทั้งสามเข้ามาพร้อมกันตรงนี้ ก็มีเรื่องอะไรพูดคุยกันท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจมาสิครับ เมื่อจางมาว่าควายไตหน่วยนะไหวเก้านาง เพื่อกวากควังบุญกุศล ไว้ให้ทุกคนได้มองเห็น แต่มนุษย์เราลมไตหน่วยนะได้ประเด็น ดีชั่วเกลปรากฏไว้ ไงโลกลือว่ากาของคนคือผลงาน มันอยู่ที่การเรากระทำ